เรื่องย่อละครรตีลวงช่อง 3 HD การเสียชีวิตแบบกระทันหันของพลโทพิภพ พิษณุการ ทำให้พิไทยบุตรชายคนเดียวต้องตามหาฆาตกรที่สังหารบิดา พิไทยมั่นใจว่าต้องเป็นฝีมือของกมลทิพย์เมียสาวคราวลูกอดีตคนรักเก่า ซึ่งหนีหายไปกับชายแปลกหน้า พิไทยจึงโยนบาปทั้งหมดให้กับชฎาธาร น้องสาวของกมลทิพย์ ที่บูชาพิไทยเหมือนเทพเจ้า โดยไม่รู้เลยว่านี่คือกลลวงของกามเทพที่จะไล่มนต์ผูกมัดเขากับชฎาธารเอาไว้ ซึ่งบนเส้นทางแห่งความรัก ความแค้นนี้ ยังมีปิ่นนภา บุตรสาวผู้มีพระคุณของพิไทย เข้ามาพัวพัน และทำให้ทุกอย่างพลิกผัน ไปสู่ความเลวร้ายอย่างที่ไม่มีใครคาดถึง พิไทย มุ่งมั่นดูแลกิจการฟาร์มบุหงามารีในเชียงใหม่ ใช้ความรู้ที่เรียนจบด้านเกษตร ทุ่มเทหยาดเหงื่อแรงกาย ทั้งหมดทำให้ฟาร์มที่จะประสบภาวะขาดทุนกลับมามีผลกำไรมหาศาล ด้วยการพัฒนาปลูกพันธุ์ไม้ดอกเก๊กฮวย จนมีชื่อเสียงเลื่องลือ และแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ส่งออกไปยังเมืองจีนได้ เป็นผลสำเร็จ แถมยังกว้านซื้อที่ดินและร่วมหุ้นลงทุนในธุรกิจรีสอร์ทอีกหลายแห่ง จนกลายเป็นหนุ่มเนื้อหอมที่สาวๆหมายตาอยากรู้จัก แต่พิไทยกลับมีอุปนิสัยแปลกประหลาด ชอบเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ในโลกส่วนตัว ผู้หญิงคนเดียวที่พิไทยให้ความสนิทสนมคือปิ่นนภา ลูกสาวของนายวิเศษ เจ้าของฟาร์มและเป็นบิดาบุญธรรมของพิไทยที่ชายหนุ่มให้ความเคารพเทิดทูน ปิ่นนภา ได้รับการเลี้ยงดูเหมือนไข่ในหิน โดยแม้นมาศ น้าสาวที่มีหัวอนุรักษ์สุดขั้ว ทนุถนอม จนกลายเป็นผู้หญิงนิ่ม นวลอ่อนแอ หัวอ่อน ปิ่นนภาแอบหลงรักพิไทย แต่ก็ไม่กล้าแสดงออก มีเพียงบิดาที่อ่านใจลูกสาวได้ แต่นายวิเศษก็ไม่คิดจะบังคับพิไทย ไม่รู้ว่าพิไทยไม่ได้มีใจกับปิ่นนภาเกินน้องสาว อีกอย่างเขารู้ว่ามีผู้ชายอีกคนหนึ่งที่แอบหลงรักปิ่นนภาอยู่ ผู้จัดการฟาร์มนั่นเอง ตลอดระยะเวลาที่พิไทยฝังตัวเองอยู่ที่ฟาร์มแห่งนี้ เขาทิ้งอดีตทั้งหมดไว้เบื้องหลัง โดยไม่คิดหวนกลับไปอีกที่นั่น คือบ้านที่มีแต่ความทรงจำอันแสนเจ็บปวด ภาพบาดตาระหว่างบิดาที่แท้จริง กับหญิงที่เขารักสุดหัวใจ ยังคงเด่นชัด ยากที่จะลบเลือน เมื่อวิเศษบิดาบุญธรรม ได้รับข่าวร้ายว่าบิดาของพิไทย กำลังล้มป่วยด้วยโรคมะเร็ง จึงเกลี้ยกล่อมให้พิไทยกลับไปดูแลบิดา แต่เมื่อพิไทยไปถึงก็สายเกินไปเสียแล้ว ที่กรุงเทพพลโทพิภพ บิดาที่แท้จริงของพิไทย เกิดปากเสียงรุนแรงกับกมลทิพย์ ภรรยาสาวต่างวัยเพราะสืบรู้ว่ากมลทิพย์แอบคบชู้เกิดการตบตีกันจนทำให้พลโทพิภพอาการป่วยกำเริบ แต่กมลทิพย์ก็ไม่สนใจใยดี มีเพียงชฎาธารน้องสาวของกมลทิพย์คอยเฝ้าปรนนิบัติอย่างห่วงใย พลโทพิภพ ชื่นชมในนิสัยใจคอและความกตัญญูของเด็กสาวเมื่อเขารู้ว่าชฎาธารหลงรักพิไทยตั้งแต่วัยเยาว์จึงวาดหวังจะให้ทั้งสองได้แต่งงานกันแต่ก็เหมือนฟ้ากลั่นแกล้งในคืนที่ฝนตกหนักเหมือนฟ้ารั่วก็เกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นในบ้าน พลโทพิภพถูกฆ่าตายโดยทรัพย์สินในตู้เซฟถูกขโมยไปพร้อมกับการหายตัวไปของกมลทิพย์ซึ่งคนใช้ในบ้านพูดตรงกันว่าก่อนตายพลโทพิภพทะเลาะกับเมียสาวก่อนที่กมลทิพย์จะหนีไปและมีชฎาธารคนเดียวที่เห็นพี่สาววิ่งออกมาจากห้องพลโทพิภพในคืนนั้น แต่หญิงสาวกลับโกหกตำรวจว่าไม่เห็นอะไรเลย ยิ่งทำให้พิไทยโกรธเคืองชฎาธารที่ปกป้องพี่สาวโดยไม่สำนึกบุญคุณข้าวแดงแกงร้อนที่พลโทพิภพเลี้ยงดูชฎาธารมา ยิ่งเมื่อรู้ว่าบิดาทำพินัยกรรมยกทรัพย์สมบัติให้พิไทยทั้งหมดแต่มีเงื่อนไขว่าต้องแต่งงานกับชฎาธารเท่านั้น ยิ่งทำให้พิไทยเชื่อว่าพี่น้องคู่นี้ร่วมมือกันสังหารบิดาตนเพื่อมรดก ชายหนุ่มเสียใจอย่างหนักที่เป็นคนนำพาพิษงูพิษเข้ามาทำลายครอบครัว ย้อนกลับไป5 ปีที่แล้ว พิไทยที่ไม่ค่อยลงรอยกับพ่อ ตัดสินใจไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยในจังหวัดเชียงใหม่และที่นั่นเองพิไทยก็ได้พบกับสองสาวพี่น้องคือกมลทิพย์หรือกุ้งวัย 18 ปีกับชฎาธารหรือปลาวัย 17 ปี กมลทิพย์เรียนอยู่มหาวิทยาลัยเดียวกับพิไทย พิไทยไปอาศัยเช่าห้องบ้านของอาจารย์อภิรักษ์ พ่อของสองสาวอยู่เพราะไม่อยากพึ่งพาทางบ้าน จึงทำให้สนิทสนมกับกุ้งและเกิดเป็นความรัก ส่วนชฎาธารนั้นพิไทยรักและเอ็นดูเหมือนน้องสาวแท้ๆ เพราะชฎาธารเป็นเด็กสาวที่รุยๆชอบเล่นกีฬาคบแต่เพื่อนผู้ชายผิดกับพี่สาวราวฟ้ากับเหว ในวันรับปริญญาของกมลทิพย์และพิไทย อาจารย์อภิรักษ์ บิดาที่เป็นเสาหลักเพียงคนเดียวของครอบครัว ประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิต พิไทยจำต้องขอร้องให้บิดาช่วยเหลือ เมื่อพลโทพิภพได้เห็นหน้ากมลทิพย์ก็ทำให้รุ่มหลงในความสวย จึงตกลงรับดูแลสองพี่น้อง โดยพาทั้งคู่ไปอยู่ที่บ้านกรุงเทพในฐานะผู้อาศัย พี่ไทยยังคงแอบคบหากับกมลทิพย์โดยไม่บอกให้บิดารู้ เพราะพลโทพิภพวางแผนที่จะให้บุตรชายได้มั่นหมายกับครอบครัวนักธุรกิจ ขณะที่กมลทิพย์เห็นว่าพิไทยไม่ค่อยลงรอยกับพ่อ และคิดจะพาตนไปเป็นชาวไร่ จึงตัดสินใจหันไปหว่านเสน่ห์พลโทพิภพจนได้เสียกัน คืนหนึ่งพิไทยกลับจากการไปติดต่อเช่าบ้านเป็นเรือนหอ และซื้อที่เพื่อทำสวนเก